ใหญ่ๆนี่นะ แสดงว่าหลวงพ่อชำนาญในการจาร
ก็ไม่รู้อ่ะ
นะฮะ ก็เชี่ยวชาญนะแล้วอายุตอนนี้ในปัจจุบันเป็นปัญหา กับการจารอักขระหรืออะไรไหมฮะสายตา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มีแต่เหนื่อยอย่างเดียว
เหนื่อยอย่างเดียวทำไมถึงเหนื่อยหลวงพ่อ
หมอไม่สูบบุหรี่ เราก็ไม่สูบเราดูด
เราไม่สูบ
เราไม่สูบ
เราไม่สูบแต่เราดูดเอา
เราดูดอืม
ก็เลยเหนื่อย
เหนื่อยหน่อย
นะเหนื่อยนะ
แต่นานๆนะนานๆ
โอ้ นะฮะนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยนอกจากตะกรุดเนี่ยอย่างอื่นเนี่ย เห็นว่ามีนารายณ์ทรงครุฑมีเหรียญรูปเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันเก่าแล้วไล่ไปแล้วเก่านานแล้ว
เนาะ นานแล้วฮะนะแล้วแล้วเหรียญเหรียญรูปเหรียญหลวงพ่อ
เหรียญใหม่ๆนี่
เหรอ
รุ่นใหม่นี่มี
รุ่นใหม่ก็มี
รุ่นใหม่เจ็ดสิบปีมั่งอะไรมั่งมีสามรุ่น
นะ โอ
สี่รุ่นนะ
้ สี่รุ่น
ตอนนี้มีสี่รุ่นรุ่นใหม่นะ
เนาะ อ๋อฮะฮะอ๋อ
พวกตำรวจก็ทำมั่งอะไรเงี้ยก็ช่วยกัน
อ๋อเห็นว่า
คนละรุ่นสองรุ่นอะไรเงี้ย
เห็นว่าตำรวจทหารขึ้นหลวงพ่อเยอะมาหาหลวงพ่อเยอะ
ก็มาก็มาเรื่อยอ่ะ
มาเรื่อย นะเขาก็ได้ข่าว
เขาได้ข่าวด้วยเขาเจ้าของฟรีด้วย
อ๋อได้
เราแจกอ่ะ
อ๋อหลวงพ่อแจกของฟรี
บางทีบางทีเราก็แจกทหารตำรวจแจกฟรี
นะ อ๋อหลวงพ่อเน้น อ๋อเน้นการแจกฟรีด้วยนะใครมาก็เอาไป
แต่ เป็นบางวันนะ
ฮะ
เป็นบางวัน
อ๋อเป็นบางวันแล้วแต่อารมณ์ของพ่อถ้าอารมณ์ไม่ดีมา
อารมณ์มันก็ดีทุกทีอ่ะ
อ๋อดีทุกที <laughs> อารมณ์ดีทุกที
ก็ขี้เกียจลุกนะ
อ๋อฮะฮะ
นั่งคุยแล้วขี้เกียจลุกไปหยิบ
อ๋อ สรุปแล้วที่ที่เขาไม่ได้เนี่ยก็ขี้เกียจลุก เนอะถ้าถ้าหลวงพ่อขยันลุกนี่ได้อยู่แล้วฮะ
โอ้ได้
ได้อ๋อฮะนั่นหลวงพ่อเนี่ยเออได้มีโอกาสเดินดูวัดเดินอะไรไหมออกกำลังกายหลวงพ่อ
ดู
ทุกวันไหม
ไม่
ไม่ทุกวันนะฮะนะก็เดินดูวัดตอนนี้หลวงพ่ออยู่กี่องค์ฮะพระ
โอ้โหนับอะ
ฮะ
นับมานับมาเหลืออยู่องค์เดียวเนี่ย
ทำไมไปไหนหมดหลวงพ่อ
สึกหมดแล้ว
สึกหมดแล้วก็เหลือหลวงพ่ออยู่นะหลวงพ่อก็อยู่เนี่ยนะ
ก็พระหนุ่มมาบวชเมื่อกี่วันก็ต้องสึก
อ๋อ
เรียนมั่งอะไรมั่งนะ
อ๋อฮะฮะ
มันก็มีเมียแล้วหนุ่มๆบ้างใช่ไหม
โอ้ ใช่ฮะฮะในยุคนี้ทำไมทำไมคนถึงบวชกันน้อยหลวงพ่อ
แล้ว คนทำไมคนถึงบวชน้อย
อืม
มันมีภาระเยอะนะ
อ่าฮะ
คนที่มีภาระเยอะหนึ่งพ่อแม่ยากจน
อ่าฮะ
ยากไร้สอง
ครับ
ตัวเองอยากจะบวช
ครับ
ติด
อืม
ติดจะเกณฑ์ทหารกลัวจะทหารมั่ง
ครับ
เรียนหนังสือ
ครับ
เนี่ย
อืม
ต้องดรอปไปก่อนมั่งอะไรมั่งเงี้ย
อ๋อ
แล้วกลัวมาเกณฑ์เดี๋ยวโดนก็ซวย
อืออือ
ก็กลัวไปร้อยเรื่องมันเรื่องอะไร
โอ
มัน้ถึงน้อยลง
โอ้เพราะมันมีมันมีบวชแล้วก็ไปโดนทหาร
มันมีเหตุสุดวิสัยอ่ะ
เออไปจับโดนใบแดงเห็นว่าคอพับคออ่อนเลยอยู่ในพระเหลืองเนี่ย
ดีนะใบแดงนะ
อ่าฮะ
แล้วไม่ได้ใบม่วงโอ้โหมันดีใจที่มา
<laughs> เอาอย่างนั้น <laughs> นะนะหลวงพ่อนะวัตถุมงคลหลวงพ่อเนี่ยนะ เขาได้ไป เขาเอามาเล่าให้หลวงพ่อฟังบ้างไหมลูกศิษย์อะประสบการณ์หลวงพ่อ
เขามาคุยกันเองอ่ะเดี๋ยวเขามาเล่าให้ฟัง
เหรอ เหรอฮะ
เขามาคุยฟังเอง
คุยให้ฟังมีเรื่องไหนที่ฟังแล้วมันมันมัน ดูแล้วมันอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ไม่บางทีมาคุยมากแล้วก็บอกขี้โม้
<laughs> เออ
ขี้โม้
นะโมนะ
ไอ้ข้าไม่เห็นนะเขาไม่เชื่อ
เออนะเราไม่เห็นนะเนาะ
ข้าไม่เห็นก็ไม่เชื่อ
เออ
เขาไม่ได้มองขี้โม้เขาไม่เชื่อหรอก
เออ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 
เอาของพ่อนะเอาเรื่องเรื่องเองดิแต่ก็ไม่เชื่อขี้โม้
อืม หลวงหลวงพ่อมันมีในยุคปัจจุบันนะบางทีก็มีการพูดว่าเกจินะ อวดอุตริบ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยหลวงพ่อ
เยอะ
นะเยอะใช่ไหมหลวงพ่อนะ
เยอะ
นะแต่ว่าหลวงพ่อไม่เคยไปอวดอ้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
อืมอวดอ้างเลย
ไม่ได้ไปอวดอ้างอะไรนั้นใครเอาไปใช้ก็ไปคุยกันเองพูดกันเองนะใครไปประสบ เขาบอกว่าความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์จริงไหมพ่อ
อืมฉันว่าไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์
อือฮึ
ไม่ใช่
อือฮึ
มันเป็นแนวพูดง่ายว่า เหมือนเขาเอาไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะเขาไม่ได้หวังผลอะไรหรอก
อืม
แต่ใจเขานึกถึง
ใจเขานึกถึง
อืม
อืม
ใจเขานึกถึง
อืม
และอย่างหนึ่ง ความเชื่อถือเชื่อมั่นเขาอะ
ครับ
คนนั้นพูดคนนี้พูดอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ไหม
อืม
อันนี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
เขาสองจิตสองใจอ่ะ
ครับ
แล้วไปเจอประสบการณ์
อ๋อ
อันนี้สมหวังในสิ่งที่เขาคิดแล้ว
อ๋อสมหวังในสิ่งที่เขาคิด
อ่า ก็เลยนิยมมา
อ่าฮะ
เออเราก็ฟุกไปด้วย
อืม อ๋อฟุกไปด้วยประมาณนั้นนะหลวงพ่อก็ยังคิดว่านะ เขาฟุกนะที่ไปเหนียวกันแคล้วคลาดกันเขาฟุกนะหลวงพ่อก็คิดไปอย่างนั้น
อืม
เพื่อจะได้ไม่ไม่มี
ก็เราไม่เห็นอ่ะ
เออไม่เห็นนะไม่เห็น
ไม่เห็นไปโม้ทำไมเป็นพระโกหกทำไม
เออ เออเป็นพระไปโม้ทำไมนะพ่อนะ
เออหัวโล้นตัวเหลืองมานั่งโม้อ่ะ
เออนะฮะให้เขาไปใช้กันเองมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง
ไม่ใช่เลย
โอ้หลวงพ่อสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขามีเรื่องของคุณไสยมนต์ดำปัจจุบันมันยังมีไหมพ่อ ผีเข้า
มันมีแถวสุรินทร์
แถวสุรินทร์มี
ตอนนี้สุรินทร์กับเขมรนะมี
มีใช่ไหมฮะ
แต่ว่ามัน มันไม่แรงแรงเหมือนแต่ก่อนมันแต่ก่อนมัน มันทุบควายแล้วก็เอาหน้าผากควายลงยัน
อืม
แล้วไปเจาะต้นสารพี
อ๋อ
แล้วก็นี่ยัดมันนั่นน่ะแล้วปิดให้ดี
อ่าฮะ
พอก็ดีประมาณสักกี่วันแล้วก็เอาออกมา
อ๋อ
ออกมาแล้วก็ใส่อาหารให้กิน
ใส่อาหารให้กิน
เออสมมติเรากินขนมจีนน้ำยาเงี้ย
อ่าฮะ
วันนี้เรากินไปไหมไม่เป็นไรหรอก
อ่าอ่า
แต่ถ้าเดือนไหนวันไหนไปกินก็โดนเลย
โดนเลย
เออกินไหนก็โดน
โอ้นั่นนั่นอย่างนั้นมี
เออก็ยาสั่งมนต์ดำ
ยาสั่งมนต์ดำ อืมแล้วปัด
จะบอกพระพระหรือความพุทธวิเศษอะไปนั่งปกแถว แถวเหนือแถวใต้โดนเลือดกินน้ำ
กินน้ำก็โดน
โดน
อ๋อที่เขาบอกว่าลองของอะไรนั่นนะเปล่าหลวงพ่อ
เออแบบนั้นแหละน้ำลานนั่นแหละ
อ๋อก็โดนด้วย
เออ
นะอ๋อไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าไอ้เรื่องลงเพลมพัดของพ่อถ้าเกิดเขาทำใส่คนอื่นแล้วเราเกิดอยู่ในทิศทางที่
แล้วแต่ ไม่ใช่นี่มันเกี่ยวกับว่า เหมือนลมมันแรงอะไรเงี้ยก็ว่าถึงกำหนดเขาก็ต้องปล่อยวันโกน
ฮะ ครับ อ๋อเขาปล่อยเขาปล่อยของ
วันพระ อ่าต้องปล่อย
อืม
เหมือนท่องในท่องปล่อยอ่ะ
อ๋อท่องปล่อยของ
อ่าต้องปล่อยแล้วแต่จะไปโดนใครแล้วแต่
อ๋อโดนใครก็แล้วแต่
อ่า
ไอ้อย่างนี้เราป้องกันได้ยังไงพ่อ สมมุติว่าเราจะป้องกันหรือสมมุติว่าเราโดนแล้วเราจะทำยังไงพ่อ
โดนแล้วต้องล้างด้วยน้ำล้างเสมาดิ
อ๋อน้ำล้างเสมา
เออเสมาน้ำล้างกระบุยอดเสมาลงมาลงน้ำ
อ๋อ
ล้างกินแล้วหาย
หาย
เอออย่างอื่นไม่หาย
อ๋ออันนั้นถ้าโดนถ้ามีความเชื่อว่าโดน
เอออย่างอื่นไม่หาย
อ๋ออย่างอื่นไม่หายด้วยไอ้นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อันนี้มันแก้เคล็ด
นะ แก้เคสนะโอ้นะครับนะหลวงพ่อเอ่อตรงเนี้ยเราจะพัฒนาวัดของเราเนี่ยหลวงพ่อ ปัจจัยเนี่ยหลวงพ่อส่วนใหญ่จะมาจากไหนฮะวัตถุมงคลหรือว่าจิตศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหามาให้หลวงพ่อ
ก็มาจากจิตตาก็แล้ว
มาถวาย จิตศรัทธา
อืม
แล้ววัตถุมงคลล่ะฮะหลวงพ่อ
มันก็บางวันก็จำหน่ายได้มันก็ไม่ได้
โอ้
เป็นบางวัน
ได้บ้างไม่ได้บ้าง นะหลวงหลวงพ่อคิดว่าพระเราเนี่ยที่เราอยู่ทุกวันเนี้ยที่ปัจจัยที่นำมาใช้จ่ายถ้าไม่มีญาติโยมบริจาคไม่มีการสร้างวัตถุมงคลพระเราจะเอาตังค์หรือเอาเงินที่มาใช้จ่ายเอามาจากไหนพ่อ
แล้วแต่ อืม ไอ้ที่ปัญหาโลกแตก
ปัญหาโลกแตก
สำหรับพระเขาไม่จับตังค์อยู่แล้วอ่ะ
อ๋อฮะ
ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แต่เราคิดดีๆนะ
อ๋อ อ่าฮะ
แต่แต่องค์นี้ไม่ได้ไม่จับไม่ได้ต้องจับ
อืมต้องจับเพราะว่าเราจะต้องมาพัฒนา
ต้องใช้จ่าย
ใช้จ่ายพัฒนาเสนาสนะต่างๆค่าน้ำค่าไฟที่นี่ค่าน้ำค่าไฟแพงไหม
อืม คือเราไม่เคร่งเกินไปสายกลางสายกลาง
เออ สายกลางนะค่าน้ำค่าไฟแพงไหมฮะที่นี่หลวงพ่อ
ไม่แพงหรอกน้ำก็ฟรี
ไม่แพง น้ำฟรีเหรอฮะ
อ้าวก็น้ำวัดแทงไปเลย
อ๋อเป็นน้ำบาดาลเหรอพ่อ
ที่วัดขุด
อ๋อวัดกูดไฟอะฮะ
แล้วมาขอใช้ในหมู่บ้าน
อ๋อนี่เราเราให้เขาด้วย
เออ
เนี่ยเป็นของวัดก็ช่วยเหลือชาวบ้านไปด้วย
เออแล้วก็ ท่านสมุงเมอว่าเขาจัดการไง
โอ้แล้วไฟ
เราก็ใช้เราก็ใช้ไฟเสียดิ
ไฟอ่ะพ่อ ไฟเสียเดือนละเท่าไหร่พ่อ
ไม่แน่นี่ก็พันกว่าบาทพันสองมั่ง
อ๋อ
พันแปดมั่งที่ก็สองพันบาทสามพันบาทแล้วแต่
อ๋อ อ๋อไอ้แล้วตรงนี้
เสียต้องออกไงจีออกทำไปเรื่อย
แล้วตรงนี้เงินมายังไงหลวงพ่อที่จะต้องจ่าย
เงินเนี่ย
ฮะ
หลอกพวกแกแหละ
หล่ออ๋อหลอก <laughs> อ๋อ
อ้าว ก็ไม่หลอกพวกแกให้ได้เงินเหรอ
อ่าฮะฮะ
บอกเนี่ยแกไม่ทำเนี่ยแล้วใครจะทำ
อ๋อนะฮะก็ให้ญาติโยมมาช่วยเหลือ
เอ อ
นะ
หลอกล่อสิ่งนั้นที่ว่าเราที่ยังไม่ได้เนี่ย
อืม
ให้ได้สิ่งนั้นมาทำเพื่อ
อืมเพื่อพัฒนาเพื่อพระพุทธศาสนา
พุทธศาสนาอ่า
นะ
มีพื้นฐาน
นะสิ่งที่หลวงพ่อจะทำต่อไปก็คือหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่แต่ตอนนี้เนี่ยเสนาสนะภายในวัดหลวงพ่อคิดอยากจะทำอะไรก่อนฮะ
ตอนเนี้ย
อืม
มันจะเทพื้นหมดเนี่ย
อ๋อจะเทพื้น
เทพื้นพื้นปูนพื้นอะไรเงี้ยรถได้เข้ามาสะดวกอะไรสะดวก
เทพื้น อ๋อให้เขาเข้ามากันสะดวกสะดวก
อ่าแล้วก็ทำห้องให้นอน
อ๋อทำทำห้องให้นอนหมายถึงว่า
นี่ไง เนี่ยติดแอร์ห้องพัก
อ๋อเป็นที่
จะมาจะมาจากไกลภูเก็ตชุมพรก็ไกลแน่นอน
อ๋อที่มาปฏิบัติธรรม
อ่า
นะก็
ไม่มีมาทำให้นี่
ไม่ได้มีปฏิบัติธรรมแต่ว่ามาพักผ่อนลูกศิษย์อ่ะมาถ้าเกิดว่ามาที่ไกลๆไม่จำเป็นต้องไปหาที่พัก
ลูกศิษย์นะ นะ อืม
ไม่จำเป็นต้องไปหารีสอร์ทมาที่นี่ได้หลวงพ่อมีที่ให้นอน
อืม
หลวงพ่อคิดไว้อย่างนั้น
เออก็ใช่
อืมเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกศิษย์ที่จะมานะก็นะหลวงพ่อมีความนะมีความคิดที่จะพัฒนาเนี่ยนะ ในอนาคตก็ต้องใช้ปัจจัยมาจากวัตถุมงคล ล่าสุดนะฮะมีการสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณราชาโชค นะกำลังจะเปิดให้สั่งจองนะครับรุ่นนี้
เออมีมีอืม
นะกำลังจะเปิดให้สั่งจองนะครับนะเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะพิมพ์จำปีของหลวงพ่อนะหลวงพ่อสุพจน์นะก็มีอยู่หลายเนื้ออยู่เหมือนกันตรงตอนนี้เปิดจองยังหลวงพ่อ
อืม
เปิดจองหรือยังฮะ
กำลังจะเริ่ม
กำลังจะเริ่มใช่ไหมฮะนะรายได้เนี่ยหลวงพ่อตรงนี้เราจะทำอะไรดีอะฮะพ่อ
ต้องถามคนทำก่อน
ถามคนทำนะฮะนะฮะ
แบ่งครึ่งเราหรือไม่เอาคนเดียวหมดเราก็ไม่รู้
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเขามีคณะกรรมการที่จะ
แกมาถามฉันด้วยเขาตอบตรงๆเลย
ที่จะทำนะครับเนี่ยฮะนะก็คือท้าวเวสสุวรรณนะฮะนะขอโทษขออภัยที่ที่นำภาพมาบังนะหลวงพ่อนะต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยแฟนรายการนะฮะเพราะว่านะบางคนอาจจะอยากได้เห็นนะครับว่ารูปแบบเป็นอย่างไรนะครับนะ
อืม
นะด้านหลัง ด้านหลังเป็นเสือนะครับ นะด้านหลังเป็นเสือก็คือในลักษณะเหมือน นะนี่ฮะ ก็หลวงพ่อเป็นสายเหนียวอยู่เลยอยู่แล้วนะครับตามคำบอกเล่านะก็นะก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ท้าวเวสสุวรรณนะด้านหลังเป็น นะเป็นเสือรุ่นราชาโชค นะหลวงพ่อฮะ ทำไมในปัจจุบันเขาถึงสร้างท้าวเวสสุวรรณกันเยอะหลวงพ่อ
ไม่รู้เลย ว่ามันกันผีได้
กันผีได้ โอ้มันจำเป็นนะพ่อนะ
มันนี่อยู่ที่ความ พึงพอใจแล้วความเชื่อมั่นครับ
ความพึงพอใจและความเชื่อมั่นเขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นเจ้าทรัพย์
เออ ก็ไม่รู้นะ
อือฮึ ก็เท่ากับว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าทรัพย์แล้วก็เรื่องของเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจด้วย นะก็สามารถจะบูชาแล้วก็นะกันสิ่งต่างๆด้วยนะ รุ่นนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจะอธิษฐานจิตปลุกเสกกำหนดหรือยังฮะหลวงพ่อว่าจะเสกเมื่อไหร่อะไรยังไงหลวงพ่อ
ยัง
ยัง
ไปปลายเดือน
ไปปลายเดือนอันนี้ก็นะเปิดสั่งจองไปก่อนไปปลายเดือนถึงจะนะถึงจะมานะทำการเสกนะครับหลวงพ่อฮะปกติเนี่ยหลวงพ่อลงอักขระยันต์ในวัตถุมงคล หลวงพ่อใช้ตัวไหนในการลงฮะ
มันแล้วแต่
ตัวตัวของหลวงพ่อประจำเลยฮะที่ใช้
คือตัวอุด
ตัวอุดนะเอาละฮะเดี๋ยวหลวงพ่อจะจานนะแผ่นจานอันนี้แผ่นตะกั่วนะครับหลวงพ่อเขาเรียกว่าตะกั่วรองพิมพ์หลวงพ่อ
อ๋อ อ๋อ
นะตะกั่วรองพิมพ์นะพ่อนะนะตะกั่วเนี่ยเป็นเป็นเนื้อที่นิ่มที่สุดในบรรดาเนื้อโลหะหรือเปล่าหลวงพ่อ
มันนิ่มของเขา
ฮะ
นิ่มอยู่
มันนิ่มนะ นะอย่างเนี้ยมันนิ่มมากเลยนะหมูนะ นะนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวหลวงพ่อจะจานให้ดูนะครับนะนี่ฮะ โอ้โหเขียนยังไม่เท่าไหร่แต่จานสวยมากเลยนะหลวงพ่อจานสวยมากเลยนะครับนะอักขระยันต์นะหลวงพ่อจานว่าอะไรฮะพ่อ
นะ
อักขระยันต์ฮะพ่อ
พุทโธอำนาจธรรมโมอำนาจสังโฆอำนาจ
อ๋อนี่ฮะ โอ้โห นะสวยมาก
นี่คงกระพัน
นะสวยมากนะอันนี้คงกระพัน
เนี่ยเนี่ย
อันที่จานเนี่ยกำลังจานอยู่นี่คงกระพัน
มหาอุดนะ
มหาอุดอืม โอ้ นี่ฮะ โอ้นะฮะ การจาร อักขระอันนี้อันนี้ยังไงนะพ่อ
มหาอุดมหาอุด
มหาอุดเขาเรียกยันอะไรพ่อ
พุทธอุด
พุทธอุดอันนี้พุทธอุดนะแล้วอันเนี้ยครับพ่อ
อ๋อ นี่นมตะอุ
โอ้นี่
ภาษาก็เยอะ
สายหลวงพ่อเยอะวัดอาสานะนี่ โอ้โหนะนี่ครับสวยมากนะอย่าขอนะเพราะว่าเขาจะเอาไปใช้ <laughs> เนี่ยฮะโอ้โหนะวันนี้นี่ผมบอกเลยนะครับความเมตตานะแล้วครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่เราได้มาที่นะที่วัดแห่งนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากนะหลวงพ่อสุพจน์นะครับนี่นะก่อนที่ผมจะมาเนี่ยนะผมได้ข่าวว่านะหลวงพ่อดุมากนะครับเลยทำให้นะไม่ได้มีโอกาสเข้ามาเจอหลวงพ่อทันทีนะวันนี้นะก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับได้มีโอกาสมาขอความเมตตาจากหลวงพ่อสุพจน์ ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่งนะซึ่งท่านก็ดังมานานแล้วนะครับนะท้ายนี้ครับหลวงพ่อฮะหลวงพ่อแฟนรายการดูอยู่ก็ถือว่าดูกันเยอะนะครับวันนี้นะขอพรแฟนรายการหน่อยครับหลวงพ่อครับ
อ๋อก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำอะไรก็เจริญเจริญ ไม่มีโรคไม่มีภัย มีความสุขเจริญเงินทองไหลมาเทมารวยรวยรวย
ครับสา
เออทำอะไรก็เจริญเนาะอืมอ่า
สาธุ ครับนะฮะ
อืม
ท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ผมมีความปลาบปลื้มใจนะครับที่ได้มีโอกาสมากราบนมัสการขอความเมตตาจากหลวงพ่อสุพจน์ จันทุปโมนะครับนะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดศรีทรงธรรมอยู่ที่นะตำบลบึงปะทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัด นครสวรรค์ ท่านอาจจะได้ข้อมูลกันนะครบบ้างไม่ครบบ้างก็ต้องขออภัยนะในโอกาสนะในโอกาสหน้าผมอาจจะขอความเมตตาหลวงพ่อสุพจน์ ได้พูดคุยกันอีกวันนี้นะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ